หลังสักมีการรับประกันสีไหม แพทเชื่อว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของร้านสักคิ้วไม่มีร้านไหนที่รับประกันสีหลังลอกแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างแรกเลยก็คือสภาพผิวของคนเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นผิวมันผิวแห้งหรือว่าผิวธรรมดา เราประเมินจากสายตาที่มองจากภายนอกได้อย่างเดียว และประเมินจากประสบการณ์ของช่างนะคะ ที่เคยสักให้กับลูกค้าหลากหลายกลุ่มหลากหลายผิว เราไม่สามารถวิเคราะห์เข้าไปในชั้นผิวของแต่ละคนนะคะ ว่ามีการตอบรับของสีมากน้อยแค่ไหนทำให้รู้ว่าผิวของคนเรานะคะ มีลักษณะที่เฉพาะบุคคลช่างจะประเมินจากเคสที่มีผิวใกล้เคียงมากที่สุดกับลูกค้า และสำหรับงานสักครั้งแรกที่เราเพิ่งเจอกันช่างจะสักทรงคิ้วและสีที่พอดีกับลูกค้าให้มากที่สุดเพื่อให้ลูกค้ามีตัวเลือกในการเติมสีได้ ไม่ว่าจะด้วยการเติมสีด้วยการสักหรือว่าเติมสีด้วยการเขียนคิ้ว สรุปเลยนะคะว่าผิวของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ร้อย คนก็ ร้อย ผิวทำให้ไม่ว่าเราจะสักคนสีเดียวกันไปกับทั้งสองคนนะคะ แต่ว่าผลลัพธ์ที่ได้สองคนเนี่ยแตกต่างกัน คนหนึงอาจจะสีติดสวยพอดี อีกคนหนึงสีอาจจะติดน้อย คนที่ติดน้อยนะคะ ถ้าต้องการ touch up สีให้สีเข้มขึ้นก็สามารถเลือก option ในการเติมสีรอบที่ สอง ได้ ซึ่งทุกร้านนะคะมีโปรโมชั่นการเติมสีรอบที่ สอง ให้กับทุกคน การเติมสีจึงเป็นทางเลือกที่ดีมากกว่าการที่เราสักสีเข้มไปแล้ว เราต้องมาคอยแก้สีภายหลังนะคะ